กลับเข้ามาติดตามข่าวกันต่อค่ะ ไปทางกาฬสินธุ์ค่ะ จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ เพิ่นได้แต่งตั้งคณะทำงานจัดทำแผนบริหารการจัดการอุทยานธรณีกาฬสินธุ์ระยะ 4 ปีค่ะ เป้าหมายกะขับเคลื่อนอุทยานธรณีกาฬสินธุ์สู่การเป็นอุทยานธรณีระดับประเทศแล้วกะระดับโลกค่ะ อยู่ที่ห้องประชุมสภามหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ อาคารสำนักงานอธิการบดี และบริหารสินทรัพย์ มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ค่ะ นายสนั่น พงษ์อักษร ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ เพิ่นเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการอำนวยการอุทยานธรณีกาฬสินธุ์เทื่อที่ 1/2567 โดยมีนายธนพัฒน์ นารนอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ นายผดุงศักดิ์ อิ่มเอิบ ปลัดจังหวัดกาฬสินธุ์ รองศาสตราจารย์จิรพันธ์ ห้วยแสน อธิการบดีมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ นายวิทยา ปัญจมาศ ผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดกาฬสินธุ์ หัวหน้าส่วนราชการค่ะ รวมไปถึงคณะกรรมการอำนวยการอุทยานธรณีกาฬสินธุ์ เข้าร่วมประชุมกันอย่างพร้อมเพรียงค่ะ
การประชุมคณะกรรมการอำนวยการอุทยานธรณีกาฬสินธุ์ครั้งที่ 1/2567 ก็ได้ดำเนินการจัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงานจัดทำแผนบริหารการจัดการอุทยาน ขออภัยค่ะ ซึ่งก็เป็นการจัดเฮ็ดคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงานจัดทำแผนบริหารการจัดการอุทยานธรณีกาฬสินธุ์ระยะ 4 ปีค่ะ พ.ศ. 2567 ถึง 2570 ซึ่งมีหน้าที่ในการรวบรวมข้อมูลพื้นฐานอุทยานธรณีกาฬสินธุ์ และก็มีการประชุมระดมความคิดเห็นต่อแผนบริหารจัดการอุทยานธรณีกาฬสินธุ์ระยะ 4 ปี ตลอดจนจัดทำแผนบริหารจัดการ และก็มีการนำเสนอต่อคณะกรรมการ นั่นก็เพื่อใช้เป็นแนวทางในการขับเคลื่อนอุทยานธรณีกาฬสินธุ์สู่การเป็นอุทยานธรณีระดับประเทศ และก็ระดับโลกต่อไปค่ะ
ค่ะ